สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาซื้อ iPhone นะ iPhone ไว้ถ่ายทำคลิปนะผม ก็ราคาอยู่ที่นี่ครับผม เห็นไหม ซื้อไปทำคลิปนะผม ซื้อไปทำคลิป แล้วก็ไว้ไลฟ์สด มันจะได้กล้องมันจะได้ชัดแกะไม่ได้พี่
ครับเป็น iPhone สิบสาม Pro Max สี Alpine Green หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ
ครับผม
ต้องถือพูดเองเสียงมันจะได้เข้า
ก็ เป็น สิบสาม Pro Max นะครับ สีเขียวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกใช่ไหม
ทีนี้เราเช็คดูว่ามีรอยบุบรอยแตกอะไรหรือเปล่าถ้ามีแจ้งได้เลยนะครับ
ครับผม อืมเช็คเช็คให้หน่อย นี่ก็เป็นน้องสาวผมนะ ผมผมยังไม่กลัว นี่เรามีคนดูเยอะนะครับ แล้วก็เลยอยากให้ได้ภาพที่ชัดเจนนะผม แล้วก็ ให้มีคุณภาพกว่าเดิมนะผม
ด้านหน้านะ
ครับผม เป็นสีเขียวนะครับ สีนี้น้องสาวเป็นคนเลือกนะผม
ขอดูดีๆ
ตื่นเต้นมากนะครับวันนี้น้องสาวซื้อให้นะน้องสาวซื้อให้
พี่ชิพี่เอาแค่ตัวเครื่องอ่ะแยกใช่ไหม
ครับ อันนั้นจ่ายจ่ายแยกครับผม วันนี้ก็ซื้อนาฬิกาให้ลูกไป เท่าไหร่วะ คนละสามพันสี่ประมาณ เจ็ดพัน พ่อก็ออก iPhone นะ ไม่ได้ใช้นานนะครับ iPhone นะ ก็ซื้อในช็อป iPhone เลยนะครับผม ถามเขาอยู่ไหน ชาร์จแบตยืมชาร์จแบตนิดนึง
อืม
มันต้องทำอะไรบ้างโหลดอะไรเป็นไหมแต่กูทำไม่เป็นเลยนะ
เราแค่ลง Apple ไอ ดี ถ้าถ้าลูกค้ายังไม่มี
ครับผม ผมก็ ทำอะไรไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเอาไอโมไปตกวันแรกทำไงวะ
ก็แต่เคสนี่มันดีมากเลยนะเคสของศูนย์อ่ะมันมันไม่เหมือนเคสข้างนอกนะเว้ย
เหรอ เหรอ
เวลา อืมมันมันมันทนมือกว่า
เหรอ
แล้วก็ใส่ฟิล์มด้วยแล้วไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว ตกจากช้างก็ไม่แตกนะครับ
แตก
ไม่เหลือ
สั้นสูงเกิน สองเมตร
โอเค มึงมึง ถ่ายถ่ายกู แล้วมึงกดกดถ่ายไปทำหน้าปก
กดกดตรงไหน
ตรงปุ่มขาวๆอะข้างล่างอะไม่ใช่ตรงกลางนะ
อ๋อ
อย่าให้เห็นรองเท้าคู่ใจกูนะ ให้เห็นรองเท้าดิใจ